ลูกค้าทักมาหลายคนเลยนะคะ แต่ไม่กล้าซื้อครกสแตนเลสของหนู กลัวมันจะลื่นบ้าง กลัวมันจะตำไม่ละเอียดบ้าง เดี๋ยววันนี้พี่มาดูเลยค่ะ หนูจะตำข้าวคั่วให้ดูเลยนะคะพี่ ไอ้ข้าวคั่วเนี่ยที่เขาว่าตำแล้วยังไงมันก็จะลื่นตำยังไงมันก็จะไม่ละเอียดเนาะ พี่มาดู อ่ะพี่เห็นไหมบางคนกลัวกระเด็นใช่ไหมคะพี่ ถ้ากลัวกระเด็นเรามีฝาปิดแบบนี้ไปให้ค่ะคุณพี่ขาตำแรงๆได้เลยค่ะพี่ ออกแรงได้แบบนี้เลย ก็ยังสามารถตำกระเทียมตำพริกตำอะไรได้ละเอียดหมดเลยเนาะแล้วพี่ไม่ต้องกลัวเลยว่ากระเด็น เพราะว่าเรามีฝาปิดไปให้แบบนี้เลยค่ะคุณพี่ขาแล้วตัวสากของเรานะคะ พี่มีทั้งด้านที่เป็นด้านเรียบแบบนี้ แล้วก็ด้านบดกระเทียมแบบนี้ค่ะพริกกระเทียมพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ตัวนี้สามารถบดพริกกระเทียมให้ละเอียด แล้วครกสแตนเลสตาอิ่มของเรานะคะ พี่ไม่ต้องใช้ผ้าปูแบบนี้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีตัวรองกันลื่นมาให้แบบนี้ค่ะคุณพี่ขาคุณพี่สามารถวางตรงนี้นะแล้วก็ตำได้เลย เห็นไหมคะไม่ลื่นนะคะ แล้วก็ตำได้สบายๆแบบนี้เลยค่ะ อ่ะโอ้โหยิ่งบดแบบนี้นะคะพี่ได้ยินเสียงไหมคลุกเคล้ากับสแตนเลสมันละเอียดแบบนี้เลยค่ะพี่อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู ลื่นไหมละเอียดพอยังละเอียดพอไหมหรือจะละเอียดกว่านี้อีกก็ได้นะ ถ้าใครมีเวลาก็ตำให้ละเอียดกว่านี้ได้เลยเห็นไหมพี่จากข้าวคั่วแบบนี้นะคะ เป็นละเอียดแบบนี้เลย ใครนะคะที่อยากได้ครกสแตนเลสไปใช้นะคะ พี่ตัวนี้เนี่ยพกพาสะดวกแล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากๆ ไม่สะสมเชื้อราไม่มีแบคทีเรียสะสม ใครนะคะที่อยากได้วันนี้หนูจัดโปรโมชั่นให้แบบนี้ ปกติค่ะคุณพี่ขาชุดครกแบบนี้นะคะไซส์ 17 เซนหนูขายเป็นพันนะ